สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft วันนี้ผมจะมาสอนทำประตูรหัสนะครับ ความรู้นี้ผมเอามาจากรายการ GTR นะครับ โอเค ไปทำกันเลย ให้ดูก่อนก็ได้ อันนี้เป็นอันแรกที่ผมทำนะ กดสวิตช์แล้วประตูก็จะเปิดนะ เปิดค้าง โอเค อุปกรณ์ที่ต้องใช้อะบล็อกอะไรก็ได้ ผมใช้เป็นบล็อก redstone เอ้ยไม่ใช่ ไม่เอา redstone เดี๋ยวมันจะทำให้ปั่นป่วนนะ ใช้บล็อกอะไรก็ได้นะยก redstone นะ เพราะวงจรมันจะเปิดตลอดเวลา ใช่ไหมใช้เป็นบล็อกทองก็แล้วกัน อุปกรณ์ต่อไป redstone ขาดไม่ได้ ต่อไปเลย redstone torch มีแค่นี้ก็พอแล้วนะ ไปปักไว้ตรงไหนวะ ตรงนี้ โอเค ไปทำกัน ค่อนข้างกระตุกนะ โอเค ขั้นแรกทำประตูก่อน แล้วก็วางบล็อก ผมจะทำขนาดเล็กก่อนก็แล้วกัน ไปแป๊บหนึ่งไม่ได้จะนั่น แค่นี้ แล้วก็มาข้างหลังครับ วางไป แล้วก็วาง redstone torch ตามรหัสที่จะใส่ ผมก็จะให้มันโยกใส่นะ ก็วางไป อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็วางอย่างนี้ อย่างนี้ วางอย่างนี้ นี่ แล้วผมก็วาง redstone torch เนี่ย ให้ไฟมันนะ แล้วก็ เฮ้ย ผิด ส่งไฟไปนะ ทีนี้เรามาลองดูกัน ดูกันเลย เดี๋ยวผมขอนอนก่อน นอนก่อน นอนดิ โอเค เช้าแล้ว ด้านไหนวะ อันนี้ใช่ไหมที่เราทำ ยกสามอันฮะ ประตูก็เปิดนะ ทำง่ายๆครับ แต่ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละ ต้องขอบคุณคุณ GTR มากเลยนะ รายการ GTR นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้เครดิตไว้ใต้คลิปนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว